สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาเมงครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีคอนเทนต์กาแฟพิเศษก็คือไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟมาก แต่เกี่ยวกับส่วนผสมของกาแฟครับ
อือฮึ
จะเป็นเกี่ยวกับการ test นม Mixing Milk กับ Espresso Shot นะครับ ซึ่งปาล์มเองเนี่ยวันนี้พา guest พิเศษมานะครับ แนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมดนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นน้อง ไม่ใช่ เป็นรุ่นน้องพี่ปานค่ะ วันนี้จะมา
เขาไม่อยากรู้
อ้าว
อยากรู้ว่าเธอคือใคร
ฉันคือมดค่ะ
อ่าฮะ
underscore มดตะนอย underscore ค่ะ
ขายของเลย
ขายของ แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าที่ใครใครกันไม่รู้แล้วแต่
อันนี้คือ Instagram เหรอ อ่า ก็ลองลองไป test ดูเอง
เออค่ะ เฮ้ยกลับมา
อ่า อ่า เดี๋ยวแปะให้เลย <laughs> โอเคนะครับ หลังจากที่ปาล์มโพสต์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ มากๆนะครับ ที่ช่วยเข้ามาตอบใน community ของปาล์มเนาะ นมที่ผสม Espresso shot
ในกาแฟอืม
นะ อันไหนเนี่ยมีอะไรแนะนำเป็นพิเศษบ้างนะครับ
มีใครแนะนำอะไรมาบ้าง
ใช่ก็เห็น
อันไหนเยอะสุด
อืม จริงๆมีคนโพสต์มาก็พอสมควรนะ
อืม
ก็มีพี่อะไรนะ วิจักนะ บอกว่าโฟโมสยัมมี่สีฟ้าเพื่อนๆก็ลองดูได้นะ
อืม อือหือ
แล้วก็มีแมกโนเลียนะครับ มีอ่าคุณกรกฎเหรอ
กรกฎ
กรกฎก็บอกว่าดาลุ่มกับเอมิลพี่อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นพี่ปฐมภูมิเหรอ
เอมิว ปฐมภูมิบอกแล้ว
นะครับ เป็นนมดาลุ่มเหมือนกัน ส่วนมากที่โพสต์มานะ ก็จะเป็น
ดาลุ่ม
กับเอมิล
มันเรียกดาลุ่มหรือดาลุม
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละ
ก็ตามนั้นแหละ วันนี้เราก็เอาไอ้นมสามอย่างนั่นแหละนะครับ
อืม
มาให้นะครับ วันนี้ test กัน
อืม
นะครับ ด้วยคอนเทนต์วันนี้นะครับ
เรียกคอนเทนต์ที่ว่า
Blind Test
blind taste
Espresso Shot บวกกับนมอะไรนะครับ
อืม
ที่น้องมดจะชอบที่สุดก็เดี๋ยวจะปิดตา
อือหือ แต่แดง
แล้วก็ให้ทายกันเลยว่าแบบรสชาติแบบนี้เป็นยังไง
เป็นยังไง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ
นะครับ อืมลิ้นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะอืม
เออ ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูแล้วกันนะว่าวันนี้มดจะชอบอะไร
อืม ได้ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อ่ะ
อืม กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วก็ไปสกัดช็อตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้น้องมดบดไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งน้องมดบอกว่า
อืม ไม่ไหวขอกินดีกว่า
บดไม่ไหวอ่ะ กินนะ โอเค ซึ่งการ mixing นะครับของเรานะวันนี้นะครับ ก็จะเป็น latte base นะครับ ก็ใช้ Espresso shot นะครับ เป็น double shot สามสิบหก กรัม ก็นมนะครับ จะใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม อาจจะนมเยอะหน่อยนะเพราะว่าอยากจะ
อืม
test นมนะครับ
อ่ะ
โอเค ฝากน้องมดเปิดด้วยแล้วกันนะ ทุกยี่ห้อเลยก็จะเป็นเอ็มมิลอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ดาลุ่มนะครับแล้วก็เมจิที่เราคุ้นเคย
ดาลุ่มเมจิ อืม
นะครับ โอเค
อ่า
โอเค เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
อ้าว ไม่ได้กิน เป็นอะไรเนี่ย โควิดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เป็นโควิดหรือเปล่า
เติม หนึ่งร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
เอ่อ จริงๆ บางเขย่ามาแล้วนะ อันเนี้ย
อืม
เทไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ หกเบา หนึ่งร้อยส สี่สิบเออ
ต้องเป๊ะไหม
ก็เป๊ะหน่อยนึงหรือเหลื่อมๆนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับยังให้อภัยกันได้
อืมอืม เออนมมันเยอะเหมือนกันเนาะ
ขอเออขอวางหน่อยนะเดี๋ยวจะจำไม่ได้ว่าตรงไหนคืออะไรอันนี้จะเป็น
อ่าอันนี้คือเอมิว
เอ็น Milk นะครับ
ดาดาลุ่มดาลุม
แล้วก็
ก็เกือบหมดขวดเหมือนกันนะ
เอออันสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะซึ่งจริงๆเขา
เมจิ
recommend ว่าตัวเนี้ย
อร่อยสุดเหรอหรือว่าเยอะสุด
mix กับกาแฟแล้วจะรสชาติของกาแฟจะไม่ drop ทุกคนเลยก็จะแนะนำว่าจะเป็น
อ๋อควรจะเป็นตัวนี
เม อ่าเม้จิสีน้ำเงินแต่ว่าตอนนี้ก็มีผู้ท้าชิงหลายรายการเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่า
อืม อืม
mix กับตัวอื่นมันก็นัวแบบนมนมอร่อยเหมือนกันนะ
มันก็อาจจะถ้าหรือถ้าใครชอบกินแบบกาแฟที่มันในรสกาแฟมากกว่ามันก็น่าจะเป็นตัวนี้อย่างนี้ป่ะใช่ไหม
อืมเดี๋ยวลองพิสูจน์กันวันเนี้ย
อาจจะลองดูลองดูลอง
ว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะสามตัวนะครับ
แล้ว
เข้า stage เลยนะครับปาล์มก็มี Espresso shot นะครับสกัดมาสามช็อตพร้อมยัง
ใช่ ในปริมาณที่เท่ากันพร้อมแล้ว
ใส่เองเลย
เดี๋ยวจะสลับใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะหยิบอะไรก็ไม่รู้ให้มดเริ่มเริ่มกิน
อ๋อ อ่ะ
ให้ให้เริ่มเริ่ม test จริงๆอ่ะอยากจะให้ดูตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าเดี๋ยว
มา
สีมันอาจจะชี้นำอะไรบางอย่างก็ไม่ให้ดูเลยแล้วกันก็
อ๋อ อ่ะโอเค
test ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอ mix ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะได้ค่ะ
ตื่นเต้นนะ
เออตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เออ ก็
นี่คือแบบนั่งคือน้ำลายอยู่
ใช่อันนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
อ้าวไม่รู้สิ
เราก็จะ คนๆมัน stir มันหน่อยนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากันด้วยดีนะ
อือหือ
ลองดมดูหน่อยไหม
ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ้าว
ใจเย็นนะ เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่าเราจะนับแบบนี้
อืม อืม
อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะ
อืม
อันนี้คือเบอร์สอง
อืมมีพยักหน้าพยักหน้าเหมือนเห็นอะ
อันเออ อันนี้คือเบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช่ดม
ดมอ่ะอันนี้คือให้ให้มดดมก่อนใช่ไหม
อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
นี่คือเบอร์หนึ่ง
โอเค ก็ไม่ได้รู้เรื่องก็ไม่ได้รู้สึก
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมันต้องมีข้อต้องมีเบอร์สองสิจะได้แบบเปรียบเทียบกันว่าเออรู้สึกเปล่าแต่ได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น
อ๋อแต่ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไม่เป็นโควิดโอเค
โอเคไม่เป็นโควิด
โอเคอันที่สองอ่ะไป
มันก็เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยกลิ่นเหมือน
เออ เออ
โอเคกลิ่นเป็นยังไง กลิ่นกาแฟ
มันกลิ่นกาแฟ
เออขอบคุณมาก
อืมแต่ว่ามันมีความต่างตรงที่ว่า
อ่า
กลิ่นแรงกับไม่แรงกลิ่นกาแฟแรงกับไม่แรง
หนึ่งสองสาม
เบอร์สองได้กลิ่นกาแฟเยอะสุด
เบอร์สองนะกลิ่นกาแฟเยอะที่สุด
อืม ใช่เบอร์เบอร์สามเมื่อกี้อาจจะจางๆนิดนึง
จางๆเบอร์สามจางๆโอเค
เออ
test เลยดีกว่านะครับหนึ่งสองสามนะเพื่อนๆนะ
อืม
ก็เดี๋ยวให้มดลอง test ละกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอเทใส่เทจากเหยือกใส่แก้วก่อนนะ
ทำไมอ่ะ โอเค
คนเรียบร้อยตื่นยันเช้าแน่นอน
ก็คือยันหว่างค่ะ
เออยันบ้านแน่นอน
คืนนี้ก็คือนอนก็คือตาไม่หลับนะ
เออ
ก็คือตาค้างเลยแต่หลับแต่ว่าหลับเออ
อ๋อไม่ได้ตายไม่ได้ตายตามไม่ทับพร้อมยัง
พร้อม
อ่ะเทให้เสร็จแล้วขอแก้วเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะเพื่อนๆอันเนี้ยปาไม่บอกนะเดี๋ยวมดได้ยินว่ามันคืออะไร
หยอกไหนอ่ะ
อ่า
นี่นะ
อ่า
หาปากไม่เจอ
<laughs> ฝากตัวเองอะนะ
<laughs>
โอ้ยปามพาใครวะเนี่ย
ต้องหมดแก้วไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวก็เมาตาย
อืมอ่ะ
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยบรรยายแบบเบสที่เบอร์หนึ่งยังไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบไป
เหมือนเราเหมือนเรากำลังกินนมนมจืดอ่ะ
เออนี่สปอนเซอร์ไม่เข้าแล้วเนี่ย
โอ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
มันต้องต้องเป็นอย่างนี้นะคะถ้าถ้าการ
เป็น blind taste นะ blind taste
ใช่ถ้าเพื่อถ้าเพื่อการถ้าเพื่อการขายของก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอเคโอเคอ่าอันที่สองนะครับเอาโทษทีโทษทีไม่เห็นใช่ปะเอาอันที่สองอันที่สอง
อืม
ต่างไหม
ต่าง
ต่างชัดไหม
ต่างชัด
ต่างชัดด้วย
ชัดเลย
เป็นยังไงบ้าง
อันเนี้ยรู้สึกรู้สึกรู้สึกเหมือนกิน กาแฟที่ใส่นมแต่เมื่อกี้แก้วแรกรู้สึกเหมือนกินกินนมที่ใส่กาแฟงงปะ
อืม กินนมที่ใส่กาแฟ
อ่าถ้ากินนมที่ใส่กาแฟหมายถึงว่าเราจะได้สัมผัสที่มันเป็นนมอ่ะเยอะกว่ากาแฟ
อ๋อ เยอะกว่าอ่า
แต่อันนี้เรารู้สึกว่าเรากำลังกินกาแฟที่มันมีส่วนผสมของนม
โอ้เป็นปาบาอธิบายไม่ได้เนี่ย
อ่า
<laughs> โอเค
เออ
อันที่สามนะต้องรวดเร็วหน่อยเดี๋ยวจะจำรสชาติหนึ่งกับสองไม่ได้
นั่นน่ะดินี่หนึ่งลืมไปแล้วนะ
อ่า
ต้องต้องวนกลับมาชิมใหม่
ได้ได้
รอเล่นรอเล่น
ได้กี่รอบก็ได้
อืม
อันนี้ถือว่าดีไหม
สูสีกับแก้วที่สอง
สูสีกับแก้วที่สองเลยตัวนี้นะ
อืม อ้าวนี่ถึงถึงถึงขั้นกินอีกรอบแบบว่าไงอ่ะเอออ่ะ
เอ่ออ่า นะครับเบอร์สามสูสีกับแก้วที่สองนะ
เบอร์สามอ่ะมันจะนวล
อ่านวล
อืมมันจะมันแบบ มันนวลอ่ะมันมีความแบบกาแฟไม่โดดนมไม่โดด นมไม่โดดอ่ะ
อ่า
เออทุกอย่างมันแบบมันนวลนวลอยู่ในปากมันแบบมันกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับคนที่แบบก็น่าจะโอเคอ่ะ
อืม นวลนวลกลมกลม
เออมันจะนวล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 แบบไม่ได้ขมกาแฟมากอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ถ้าแยกเป็นโจทย์นะแรกบอกว่ากลิ่นที่ดีที่สุด
อืม
ของเบอร์หนึ่งสองสาม
ตอนที่มดดมไปตอนแรกใช่ไหม
อ่า
นี่มดถอดได้หรือยังอ่ะ
ไม่ได้
เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ
เออ <laughs> เออ
อ่ะ ตอนที่ดมอ่ะเบอร์สองอ่ะกลิ่นดีสุด
สองกลิ่นดีที่สุดโอเค
อืม
แล้วอย่าลืมโจทย์ของเรารสชาติที่มดชอบที่มดชอบด้วย
รสชาติใช่ไหม รสชาติ รสชาติเอาที่มดชอบนะ
อ่า
ถ้าที่มดชอบเลยมดชอบเบอร์สอง
เบอร์สองนะเบอร์สองก็คือตัวนี้นะโอ้โห
ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตื่น
เฉลยไหมเฉลยไหม
เออตื่นเต้นอ่ะ
เออแสดงเก่งมาก แสดงเก่งจริง
เอายังอ่ะเปิดได้ยังอ่ะ
ๆอ่ะเปิดได้เลยก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไหนหนึ่งสองสามใช่ไหม
เออ นี่ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้เซ็ตผมทำสวยก่อนนะว่าตัวเองสวยหรือยัง
อุ้ย ตกใจเลยอ่ะ
เปิดแล้วนะ
อืม
เปิดแล้ว
นี่อันนี้อันนี้พี่ปาล์มเรียงตามหนึ่งสองสามสมมติจริงป่ะเหรอ
ไม่เรียง เออ มันสลับกันอยู่
แล้วเรามาต้องทายไหมว่า
ลองเดาไหมว่าสิ่งที่ตัวเองอ่ะพูดเมื่อกี้อ่ะ
ลองเดาเหรอจริงเหรอ
อันไหนคือหนึ่ง อันไหนคือสอง อันไหนคือสาม
เหมือนแบบเครียดกว่าเครียดกว่าเอ็นอีกอะตอนเอ็นไม่ไม่เครียดขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยอย่าพูดว่าเอ็น เดี๋ยวเขารู้อายุ
อุ้ยเขารู้
เดี๋ยวเขารู้อายุ <laughs> อ๋อ
เกิลไงเขาเขาบอกตอนนั้นจะ search เอ็นข้อไก่อะไรเงี้ยมันขึ้นว่า entrance มาก็เลยกดเข้าไปอ่านในวิกินิดนึงว่าเอ๊ะ entrance มันคืออะไร
โอ้ย ปามพาใครวะเนี่ยใครที่ชอบผู้หญิงที่ตลกนะครับ
ใช่ไหม
ก็แปะ อินสตาแกรมตรงนี้เลยนะ จีบได้นะครับ ว่างอยู่ เออ ตามนั้นอ่ะกลับมาที่โจทย์
อะไรนะ อะไรนะ
กลับมาที่โจทย์
เบอร์หนึ่งใช่ไหมให้มดทายเบอร์หนึ่งใช่ปะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเราบอกว่าเป็นนมเหมือนแบบเด็กเพิ่งหัดกินอ่ะอ่า
เป็นนมเอออ่า จะได้กลิ่นนมมากกว่ากลิ่นกาแฟ
อ่า นมรสกาแฟเลย
ใช่ไหม
นมรสกาแฟ
มดจะดูจากสีแล้วกัน
เออ อ่ะ
เอาจริงๆอะมดอะไม่เคยกินคือมดอะเคยกินนมเมจิ
อืม แน่นอน
แต่มดไม่เคยกินนมสองตัวนี้เพราะฉะนั้นมดก็ไม่รู้เลยว่าไอ้นมสองตัวเนี้ย
อ่าฮะ รสมันเป็นยังไง
รสชาติเออรสชาติมันเป็นยังไง
อ่า ดีละ เราอยากได้คนแบบนี้ละ
แต่ <laughs> ขอทายเบอร์หนึ่งมดว่าอันนี้
เดาเลยเบอร์หนึ่ง อืม เบอร์หนึ่งวันนี้อ่า
อ่า
โอเค
ส่วนเบอร์สองมดว่าอันนี้
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้คือเบอร์สาม
เอ้ยเก่งจังเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามว่าอะไรนะ
โอ้ย ปามพาใครวะเนี่ย ให้เดาโดยรวม
เอา
ให้เดาโดยรวม
ให้เดาโดยรวมว่าที่กินไปใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดมใช่ไหมอ่าโอเคโอเคตามนั้นแหละ
เอ่อหนึ่งสองสามคืออะไรไม่ใช่ ถามแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปยาว
เอออ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
เฉลย อันนี้เบอร์หนึ่ง
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ นมเด็กๆเนี่ย เนี่ยสปอนไม่เข้าแล้ว ไม่ต้องเข้าแล้ว ช่องเนี้ย <laughs> เอาแต่ว่าคนก็ชอบนะ
ไม่แต่ว่า
แบบนมรสกาแฟเนี่ยมันเป็น
ถูกอันนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มกินกาแฟไง
ใช่ใช่
เพราะใช่ไหม
อันนี้เบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์ที่สอง อันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
หลอก <laughs> อันที่สองอันนี้
เห็นไหม
<laughs> ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว อันที่สองแค่นี้ครับ และอันที่สามแค่นี้นะครับ
อ่า
ข้อสรุปวันนี้ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
ที่น้องมดชอบ น่าจะเป็นเมจิสีน้ำเงิน
ตัวนี้ ซึ่งมันก็ standard ไหม
ใช่ ตามที่ทุกคนบอกเลยว่ารสชาติของกาแฟเนี่ยจะไม่ถูก
อืม
drop ลงเลยถ้ากิน
อืม
กับนมเมจิสีน้ำเงินนะครับ
กับ อืม
ส่วนที่ฮอตฮิตกันมาตีคู่กันมาเนี่ยสองตัวเนี้ย น้องมดบอกว่าตัวนี้
อืม
นัวนัว
อ่าอ่าอ่า
แบบกลมกลมอา
กลมกลมนว่ลนวลอยู่ในปากกลม่กล่อม
อา อันนี้ก็อยากให้ลองนะ ลองไปลองแล้วกันนะ
อืม
ไม่ได้อะไรหรอกตอนเนี้ยนะ <laughs> ก็ไปลองแล้วกัน
ไปลองละกัน
ส่วนตัวนี้เลย ถ้าอยากได้โทนที่เป็นนมรสกาแฟนะครับ
อืม
จริงๆช็อตมันเท่ากันเลยนะ แต่ได้โทนนมรสกาแฟ
อืม
ก็ดาลุ่มนะครับ
อืม
จบแค่นี้แหละวันนี้มีแค่เนี้ยเออ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วย แล้วถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบน้องมดก็ติดตาม
ค่ะ
Instagram นะครับ หรือว่าบอกว่าอยากให้มดมาอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
อืม ได้ค่ะเพราะว่ามดก็ได้ค่าตัวเป็นก๋วยจั๊บตรงหน้าปากซอยธนาคารค่ะหนึ่งชาม
โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นไง แล้วเจอกันครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย